เสียงเป็นองค์ประกอบสำคัญของการเล่นเกม เสียงสามารถช่วยสร้างบรรยากาศและทำให้เกมดูน่าเชื่อถือมากขึ้น เสียงสามารถช่วยให้ผู้เล่นรู้สึกมีส่วนร่วมกับเกมและทำให้เกมมีชีวิตชีวาได้ Star Citizen กำลังพัฒนาระบบเสียงของตัวเองอยู่ ระบบเสียงใหม่นี้จะใช้เทคโนโลยีใหม่ในการสร้างเสียง เพื่อสร้างประสบการณ์เสียงที่สมจริงและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ระบบเสียงใหม่นี้นะครับจะใช้เสียงจากส่วนประกอบทางกายภาพของยานทั้งหมด เช่น เครื่องยนต์ ทรัสเตอร์ อาวุธ และวัตถุอื่นๆที่สามารถทำให้เกิดเสียงได้ เสียงเหล่านี้จะปรับตามการกระทำของผู้เล่น เช่นการเร่งความเร็วของยานอวกาศ การยิงปืน หรือการถูกโจมตี นอกจากนี้ระบบเสียงใหม่นี้นะครับยังใช้ระบบบรรยากาศแบบเรียลไทม์ ซึ่งจะสร้างสภาพแวดล้อมที่สมจริงมากยิ่งขึ้นให้กับผู้เล่น ผู้เล่นจะรู้สึกถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ดีขึ้น เช่นเสียงของเครื่องยนต์ที่จะดังขึ้นเมื่อยานบินเร็วขึ้น ผู้เล่นจะได้ยินเสียงของลมที่ปะทะกับยานเมื่อบินผ่านชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ เสียงสะท้อนของยานเมื่อบินผ่านในอุโมงค์ หรือเสียงของคลื่นที่กระทบกับยานเมื่อบินผ่านมหาสมุทร ระบบเสียงใหม่นี้ยังใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยอื่นๆด้วย เช่น เอ ไอ และ Sound Geometry ช่วยในการสร้างเสียงด้วยนะครับ เช่น เอ ไอ จะใช้ในการปรับแต่งเสียงของสภาพแวดล้อมให้เข้ากับสภาพแวดล้อมจริง ผู้เล่นจะได้ยินเสียงของฝนตกลงมาเมื่อบินผ่านพายุ หรือเสียงของนก เสียงของแมลง เมื่อเราทำการเดินผ่านป่า ระบบเสียงใหม่นี้จะยกระดับประสบการณ์การเล่นเกมของ Star Citizen ไปอีกระดับ ผู้เล่นจะรู้สึกเหมือนอยู่ในยานที่กำลังเคลื่อนที่ และสัมผัสกับสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ดียิ่งขึ้น สิ่งนี้จะทำให้เกมน่าดึงดูด และผู้เล่นจะรู้สึกมีส่วนร่วมกับเกมได้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ